ดอกเล็กดอกเล็ก เหมือนชวนชมเลยค่ะ ทีนี้จ้ะ สวยมากมาก นี่ค่ะ <laughs> สวยสวย มันคือดอกอะไรล่ะคะน่ะ
ชาวบ้านหนูแค่ตา
อ๋อ สวยมากเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้เฟื่องฟ้า จิ๋วเนาะค่ะเนาะ พามา ตลาดดอกไม้จ้ะทุกคน ค่ะ อันนี้เป็นเฟื่องฟ้าเล็กจ้ะทุกคนจ๋าสวยมากเลยเนาะค่ะเนาะ พามาเที่ยวตลาดดอกไม้จ้ะทุกคนจ๋า นี่นะคะ ดูร่มเย็น อันนี้ร้านนี้สวย ค่ะ นี่แหละค่ะ กว้างใหญ่นะคะ ทุกคนจ๋า สะท้อนแสงนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันช่วงอื่นเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ว่านพญานาคเนาะค่ะเนาะ สวยมากสีสวยมากเลยค่ะ นะคะ สวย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  ค่ะ นี่เป็นดอกนะคะเนาะ เขาบอกว่าเป็นสิริมงคลจ้ะทุกคนจ๋าถ้าใครปลูกมีดอกเนาะจ้ะเนาะ ไม่รู้อะ กิมเคยปลูกแต่มันไม่มันไม่รอดอะค่ะ ทุกคนต้นนี้นะคะ นะคะ ดูสวยงามร่มเย็นจ้ะทุกคนจ๋า นี่นะคะ แล้วก็กว้างใหญ่ค่ะตรงนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะยาวไปถึงโน่นนะคะ อันนี้มีคึกคืนหน่อยนะคะเนาะมีรถ เดี๋ยวติมพาไปดูอีกโซนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้กำลังเอาต้นไม้ลงเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ สวยงามมากๆเลยจ้ะ นะคะ ต้นเล็กๆนะ สวยๆ มากเลยจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ค่ะ เป็นล็อกๆนะคะเนาะ ร้านร้านนี้ดอกดอกไม้สดชื่นเนาะค่ะเนาะ สวยสวยสวย อ่าดอกสวย เขาเรียกต้นอโศก กะยาเลยค่ะ สวยมากค่ะทุกคนจ๋าต้นใหญ่นะคะ นี่นะคะ สวยมากค่ะไม่รู้ว่าต้นนี้เท่าไหร่เนาะค่ะเนาะอุ้ยแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อีกพวงหนึ่งค่ะทุกคน นี่อีกพวงหนึ่งค่ะทุกคนจ๋า ดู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 สวยสวยสวย ค่ะอันนี้อีกโซนหนึ่งนะคะทุกคนจ๋า ตรงนี้อีกโซนหนึ่งเนาะค่ะเนาะพาเที่ยวตลาดดอกไม้ค่ะ นะคะ สะท้อนแสงเพราะว่ามาช่วงแดดร้อนเนาะค่ะเนาะ นะคะ ตรงนี้กว้างค่ะทุกคน เป็นตลาดดอกไม้ดอกไม้คำเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้ตะบองเพชรค่ะ สวย <laughs> สวยมากโอ้ สุดยอดเลยค่ะ ตะบองเพชรนะคะดูด้านในด้วยค่ะ ดูด้านในเนาะค่ะเนาะโอ้ เก่งมากเลยค่ะคนดูแล เนาะค่ะเนาะ ติมถ่ายด้านนอกค่ะทุกคน ไม่เข้าไปเนาะค่ะเนาะเราไม่ได้ไปซื้อเขา แต่ก็ขออนุญาตแล้วนะคะทุกคนจ้ะ สุดยอดสุดยอด ดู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  ค่ะชวนชมกระถางจากทุกคน ดูแลได้ เก่งค่ะ นี่นะคะยาวไปนู่นนะทุกคน ยาวไปนู่นนะคะทุกคนจ้ะ ใช่หมดเลยค่ะทุกคน ค่ะแต่บองเพชรมีร้านหนึ่งนะคะ สวยมากเลยนะคะเนาะ ทำได้สวย สวยงามตะบองเพชรนะคะ แคนตัสค่ะเนาะคนที่ชอบนะคะเนาะ แต่ดูแลได้สวยมากเลยค่ะทุกคน แต่ติมก็มีเยอะแล้วเนาะติมไม่เอาเนาะค่ะเนาะแค่ถ่ายให้ดูว่า สุดยอดคน คนดูแล ค่ะสายพันธุ์อะไรคะเนี่ยโอ้โหดูแลได้สวยมากเลยค่ะ คนจ๋าดูสิคะ สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ด้านในก็เยอะเนาะค่ะเนาะแต่ติไม่เข้าไปนะคะแค่เอาให้ดูด้านนอกเนาะค่ะเนาะ นี่คือ เอ่อตลาดคำเที่ยงค่ะทุกคนตลาดดอกไม้เนาะค่ะเนาะพูดง่ายๆคือตลาดดอกไม้แต่มาที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะ มีครบวงจรเลยค่ะถ้ามาที่นี่นะคะทุกคนจ๋า ค่ะนี่คือปุ้ยเซียนจ้ะทุกคนจ๋า พี่กูใจ ปุ้ยเซียนพี่กูใจอ่ะดูสิคะ สวยค่ะมีหลายสีนะคะเนาะคือปุ้ยเซียน ร้าน ร้านโฮม เนี่ยค่ะจิมก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็นำดอกไม้สวยๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ